ครับ ดากอนวัน Channel ที วี ครับ ธงชัยใน YouTube นะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชม วันนี้เลยนะครับ วัดห้วยหอมนะครับ ก็อยู่ในบริเวณบ้านผาหวายนี่แหละนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ เราไปปลูก ป่าปลูกต้นไม้มานะครับ เราก็แวะ มาที่วัดนะครับ ผมก็ยังไม่เคยมานะครับ ได้ยินแต่ชื่อนะครับ วัดห้วยหอมนะครับ เมื่อสักครู่นี้ เป็นทางลงภูเขาสูงชันนะครับ ก็จะให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นไม้ นี่เป็นต้นสักนะครับ ต้นสักผสมกับต้นไม้ธรรมชาตินะครับ คนนี้เป็นคนพามานะครับ ขับรถให้ด้วยนะครับ น่าจะอยู่เขตรอยต่อระหว่างอำเภอหนองหินกับอำเภอภูหลวงนะครับ นี่ครับ เข้าเข้าป่ามาลึกอยู่นะครับ อย่างนี้กด โอ้ โอ้เฮียน้ำ เรียงน้ำเพิ่นนะ
นี่นะคุณเราน้ำมา
นี่ก็น่าจะเข้าสู่บริเวณวัดแล้วนะครับ เฮ็ดมันเป็นพระลานหินแล้วก็เฮ็ด เห็นมึงเบิ่งวิวกับมันบ่
แล้วเพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วครับเพิ่นเอาดินลงปลูกต้นไม้ของพระลานหิน
ที่เขาอันถ่ายรูปลงเฟซลงอย่างนะ
เนาะเพิ่นเฮ็ดใหม่ครับ
อ๋อ
พระลานหินบ่มีแล้ว
ติ
เขาเป็นดินเป็นต้นไม้แล้ว
เออ โอ้เนี่ยถึงแล้วนะครับ ก็จะเป็นกุฏิต่างๆนะครับ ศาลา
พระลานหิน
อ๋อ โอเค โอ้โหแมงเนี่ย เร็วตัด แมงแมง แล้วนะครับนี่วัดห้วยหอมนะครับ ตรงโน้นก็จะเป็นเชิงเขา